ทุกคนลองฟังให้ดีครับ ถ้าคุณอ้วน พวกเขาจะคิดว่าคุณกินเยอะเกินไป ถ้าคุณลดน้ำหนัก พวกเขาจะคิดว่าคุณป่วย ถ้าคุณแต่งตัวดี คุณขี้อวด ถ้าคุณแต่งตัวง่ายๆ คุณจน ถ้าคุณจริงจัง คุณน่าเบื่อ ถ้าคุณตลก คุณทำตัวเป็นเด็ก ถ้าคุณพูดตรงๆ คุณหยาบคาย ถ้าคุณโสด พวกเขาจะคิดว่าคุณเหงา ถ้าคุณประสบความสำเร็จ คุณหยิ่งผยอง ถ้าคุณกำลังดิ้นรน คุณขี้เกียจ ถ้าคุณซื่อสัตย์ พวกเขาจะคิดว่าคุณไม่ทันคน ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์ คุณไว้ใจไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิต ก็จะมีคนคอยวิจารณ์คุณอยู่เสมอ ดังนั้นจงทำในสิ่งที่คุณเติมเต็ม และไม่เดือดร้อนใคร
ต้องการซื้อกล่องพัสดุในราคาส่ง นึกถึงขายกล่องพัสดุราคาส่ง ดอท คอม เลยนะครับผม ขอบคุณครับ